สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com รายการดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศีและบูชามหายันเสริมดวงเพื่อความเป็นสิริมงคล คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนคลับสมาชิก และประชาชนทุกท่านที่สนใจในการดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศีเพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการชีวิตทุกท่านครับ พบกับกระผมอาจารย์ฤทธิ์ผ่าดาวคำว่าฤทธิ์เนี่ยต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ฤทธิ์ของอาจารย์นะแต่เป็นฤทธิ์ของเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พุทธานุภาพเทวานุภาพอันเป็นมงคลนะครับในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะพูดเป็นเคล็ดไว้ในการโคจรของดวงดาวย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลดีหรือร้ายต่อดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้นะครับเดือนพฤษภาคม 64เนี่ยก็จะมีอิทธิพลของดาวพระเคราะห์ซึ่งโยกย้ายราศีก็จะมีดาวศุกร์ดาวเกตอาทิตย์และดาวศุกร์ย้าย2ครั้งนะครับในเดือนนี้ก็จะมีดาวพระศุกร์เดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วตำแหน่งก็เป็นเกษตรในดวงชะตาวันที่ 6 พฤษภาคม 2564 เวลา 16:20 น.ต่อมาก็คือดาวพระเกตย้ายราศีนะครับในวันที่ 13 พฤษภาคม 64 เวลาเที่ยง 46 นาทีต่อมาคือดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีตำแหน่งก็เป็นอุจจาภิมุขนะในวันที่ 15 พฤษภาคม 64 เวลา 01:16 น.ต่อมาคือดาวพระศุกร์ย้ายจังหวะที่2นะครับเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วตำแหน่งก็เป็นจุลจักรในวันที่ 31 พฤษภาคม 64 เวลา 9:15 น.นะครับแล้วก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะเดี๋ยวค่อยๆมาว่ากันในดวงชะตานะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยนะครับในดวงชะตาในเดือนพฤษภาคมนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกนะครับเตือนนะให้กับแฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกๆคนนะครับอย่างเต็มที่เลยในดวงชะตาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในช่วงวันเวลาที่อาจารย์จะบอกคุณเนี่ยในเดือนพฤษภาคมนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีนัก นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปบริหารจัดการชีวิตของคุณให้ดีนะครับก็คือดาวที่จะบอกเนี่ยนะมันจะติดพิษนาคพิษครุฑพิษสุนัขนะครับมันจะเป็นอุปสรรคและปัญหาต่างๆดาวใดที่ติดพิษนะครับก็ถือว่าเป็นอันตรายหรือทำให้เดือดร้อนด้วยประการต่างๆเพราะฉะนั้นมาเริ่มต้นก็คือตั้งแต่ในวันที่10พฤษภาคม64นะครับดาวพุธเนี่ยติดพิษครุฑนะหมายถึงภัยทางอากาศของหนักหล่นทับใส่ตกจากที่สูงต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับและระวังไปจนถึงวันไหนล่ะนะครับก็มีคำตอบให้คุณนะระวังไปถึงวันที่15พฤษภาคม2564นะครับดาวพุธก็จะมีกำลังเป็นของตัวเองในดวงชะตานะต่อมาคือวันที่13พฤษภาคมดาวพระจันทร์ติดพิษครุฑด้วยเช่นกันนะครับนะวันนี้ก็1วันนะโดยประมาณวันที่18พฤษภาคมดาวศุกร์ติดพิษครุฑนะเหมือนกันนะครับภัยทางอากาศคุณก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะพอหลังจากแล้วติดไปจนถึงวันไหนล่ะดาวศุกร์เนี่ยติดไปจนถึงวันที่20พฤษภาคม64นะครับถือว่าในช่วงตั้งแต่20พฤษภาคม64อิทธิพลของดาวศุกร์คนเกิดในวันศุกร์ชาวลัคนาราศีพฤษภชาวราศีตุลชีวิตของคุณจะถือว่ามีโอกาสที่ดีจะมีความสุขในรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆนะครับแล้วก็วันที่20พฤษภาคมนะดาวจันทร์ก็ติดพิษครุฑนะครับก็1วันโดยประมาณต่อมาวันที่20พฤษภาคม64ดาวพระราหูติดพิษครุฑเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังในเรื่องของการเงินและปัญหาในเรื่อง ของความรักนะครับอาจจะมีปัญหาอุปสรรคต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะตั้งแต่20พฤษภาคม64เป็นต้นไปเลยนะคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะชาวราศีกุมต้องระมัดระวังนะครับแล้ววันที่22พฤษภาคม64เนี่ยนะดาวอังคารก็ติดพิษสุนัขนะช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวข้องกับภัยทางบกต่างๆนะครับอุบัติเหตุรถชนนะสุนัขกัดรวมถึงคนกัดด้วยต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตาและดาวอังคารระวังไปจนถึงวันไหนล่ะนะครับก็ระวังไปถึงวันที่28พฤษภาคม64พอ28พฤษภาคม64ให้คุณระวังในเรื่องของคำพูดคำจานิดนึงปากมันจะเสียพูดจาตรงเกินไปเกิดศัตรูโดยไม่รู้ตัวนะครับระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายไว้นิดนึง นะในช่องท้องนะในวันที่27พฤษภาคมดาวพุธก็ติดพิษครุฑอีกในช่วงนี้ก็ต้องระวังนะครับและระวังไปถึงวันไหนล่ะ31พฤษภาคมนะครับแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจานะแล้ววันที่28พฤษภาคม64ดาวพระจันทร์ก็ติดพิษนาคนะครับหมายถึงภัยทางน้ำนะการตกน้ำตกท่าการมีแผลเรื้อรังรักษายากนะครับหรือได้รับชีวิตเนี่ยได้รับผลกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงถึงขั้นแตกหักเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะผู้หญิงต้องระวังให้มากนะครับหรือผู้ชายก็ด้วยเช่นกันนะระวังนิดนึงนะครับการถูกลวนลามหรือถูกแตะอังในช่วงนี้ก็อย่าประมาท นะครับให้ระวังตัวเองระวังในเรื่องของงานและเงินด้วยเช่นกันนะครับในวันนี้ต่อมาเลยนะครับมาถึงดวงดาวในดวงชะตาว่าจะส่งผลอย่างไรกับลัคนาราศีของคุณชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับอิทธิพลของดาวพระศุกร์เนี่ยเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วหรือตำแหน่งก็เป็นเกษตรในวันที่6พฤษภาคม64ดาวศุกร์เข้ามาทับกุมลัคนาราศีพฤษภเนี่ยส่งผลให้ผู้นั้นเนี่ยจะมีกำลังกายนะครับและกำลังใจที่เข้มแข็งประกอบด้วยความมานะอดทนมีทิฏฐิมานะแรงกล้ามีความสุขุมนะครับรอบคอบดีในดวงชะตาเป็นผู้ที่มีแนวความคิดที่แน่วแน่บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองนะจะทำให้เกิดโชคลาภนานาประการนะครับในการติดต่อต่างๆก็จะมีความสุขสดชื่นรื่นเริงดีดาวประจำตัวกุมลัคนาตำแหน่งก็เป็นเกษตรอันนี้ดีอยู่แล้วนะครับหมายถึงเจ้าชะตาจะมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีนะครับมีความอุดมสมบูรณ์ตำแหน่งเกษตรก็คือความอุดมสมบูรณ์และดาวศุกร์เนี่ยก็เป็นดาวเจริญภพอาริด้วยเช่นกันนะครับอาริก็มาทับกุมลัคนาเนี่ยหมายถึงเจ้าชะตามักพบกับปัญหาอุปสรรคอยู่ตลอดนะหรือสังคมที่เจ้าชะตาเข้าไปเกี่ยวพันอยู่นี้มักจะนำปัญหานะครับมาถึงตัวเจ้าชะตาและไม่ค่อยมีความจริงใจกับเจ้าชะตานักต่อมาเลยนะครับก็คือมาถึงดาวพระเกตนะดาวเกตเนี่ยจะโคจรย้ายราศีในวันที่ 13 พฤษภาคม 64 นะครับก็เข้าสู่ ภพปุตตะนะอยู่ในราศีกันนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวเกตอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับก็ส่งผลให้ดวงชะตาคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีบุตรหรือบริวารแบบปุบปับไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์หรือท้องได้มีโอกาสที่จะได้ลูกแฝดด้วยเช่นกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตำแหน่งเนี้ยก็จะมักจะมีปัญหาในเรื่องความทุกข์หรือความกังวลใจเพราะบุตรด้วยเช่นกันนะบางคนบุตรบริวารก็อาจจะนำความเดือดร้อนมาให้นะหรือบางคนก็มีเกณฑ์การพลัดพรากนะครับก็ต้องระมัดระวังนะในเรื่องของบุตรหลานด้วยนะครับในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่ดีในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับจะมาอย่างไม่คาดฝันนะจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณด้วยเช่นกันนะครับแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของเอกสารสัญญานะครับเพราะฉะนั้นจะเซ็นอะไรก็แล้วแต่ก็ให้อ่านก่อนเซ็นนิดนึงในดวงชะตาของคุณนะครับในช่วงจังหวะนี้ดาวศุกร์เข้ามาเนี่ยมันก็มาเจอพุธเดิมของคุณเนี่ยนะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อารมณ์ของคุณก็อาจจะเป็นคนที่หื่นมากเป็นพิเศษนะเพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับอย่าหักโหมมากจนเกินไปนะชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระอาทิตย์นะดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะโคจรย้ายราศีเนี่ยตำแหน่งก็เป็นอุจจาภิมุขนะครับในวันที่15พฤษภาคม64เนี่ยอุจจาภิมุขก็คือคิดไปข้างหน้ามองการไกลนะครับถ้าอยู่ในภพที่ดีเนี่ยให้มีคนให้การสนับสนุนส่งเสริมคุณแน่นอน นะแต่ถ้าก็เป็นภพที่เสียก็คือมีคนหมั่นไส้อิจฉาคุณประมาณนี้เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวอาทิตย์เข้ามาทับกุมลัคนาเนี่ยเจ้าชะตามักจะรับความช่วยเหลือจากมารดานะทั้งที่เจ้าชะตาก็อาจจะไม่ค่อยได้พอใจสักเท่าไหร่นักนะครับที่ซึ่งไม่ต้องการให้ใครมาช่วยเหลือนะแต่คุณก็จะมีหลักฐานนะครับที่ดินมีความก้าวหน้าแล้วก็จะมีความสุขอันเนื่องมาจากผลแห่งอุตสาหกรรมนะครับในครัวเรือนมักจะมีแนวความคิดที่เห็นผิดเป็นชอบบ้างเพราะเหตุที่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับแต่ก็พยายามที่จะเรียนรู้อยู่ด้วยเช่นกันดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจริญภพพันธุนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงคุณเนี่ยเหล่าญาติพี่น้องนะครับจะมีเกณฑ์การมาพบปะติดต่อสื่อสารกับเจ้าชะตาอยู่ตลอดในช่วงระยะเวลา1เดือนนี้หรือเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสมีบ้านมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองด้วยเช่นกันนะเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสได้บ้านได้รถนะครับบ้านรถคุณมาแล้วดีมากเลยนะในดวงชะตาของคุณจะได้เซ็นสัญญาด้วยนะครับอย่างที่บอกก็ต้องดูนิดนึงนะอ่านก่อนเซ็นในเรื่องของการเงินของชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับอิทธิพลของดาวกระดุมพระเนี่ยนะก็ยังทับกลุ่มลัคนาคุณอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงคุณเนี่ยเจ้าชะตาจะมีรายได้เข้ามาอยู่เป็นประจำในช่วงระยะเวลานี้นะครับแต่ก็อาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะเพราะอยู่ร่วมกับดาวพระราหูนะครับให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจานะมาถึงดาวต่อมาเลยนะก็คือดาวพระศุกร์นะครับดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภเนี่ยจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วนะครับตำแหน่งก็เป็นจุลจักรในวันที่31พฤษภาคม64นะช่วงสิ้นเดือนนะครับดาวการเงินก็เข้ามาสู่ในภพดาวประจำตัวนะเข้ามาอยู่ในภพการเงินนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ถือว่าคุณจะเป็นคนที่มีนโยบายลับๆในการหาเงินหาทองด้วยความเฉลียวฉลาดนะครับมีความมุ่งมานะในเรื่องของการหาทรัพย์สินฐานะทางการเงินก็จะดีขึ้นนะครับเป็นคนที่รักสวยรักงามแล้วก็ติดสนใจในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเพศตรงกันข้ามด้วยแล้วคุณก็พยายามที่จะไขว่คว้าเพื่อมีรายได้เข้ามาหาตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีพฤษภเนี่ยจะเป็นคนที่รักเงินมากนะรักเงินที่สุดนะครับเนี่ยถ้าพูดแบบตรงๆก็เรียกว่าหน้าเงินนะประมาณนี้ในดวงชะตาของคุณนะครับแล้วคุณก็จะเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วด้วยเช่นกันนะกินเร็วนอนกินนอนเร็วประมาณนี้ทำงานก็เร็วด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นพูดถึงในเรื่องของดาวศุกร์โคจรเนี่ยเดินหน้าเสริญอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความสำคัญนะที่ชาวราศีพฤษภเนี่ยคุณจะต้องสวดรับส่งนะครับเทวดาพระศุกร์นะเพราะเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภเองนะและเป็นดาวศุกร์ประเคราะห์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการสวดนะครับก็ให้คุณเตรียมผลไม้21ผลนะครับจุดธูป21ดอกนะให้คุณว่านะโม3จบนะแล้วคุณก็สวดพระคาถาบทนี้อิติปิโสภควาพระศุกร์จะมัสมิงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณังสัพพทุขังสัพพพยันสัพพโรคังวิวัชเยสัพพะระพังพระวันตุเม สวดแบบนี้ 21 จบนะครับ เสร็จแล้วก็ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน ข้าพเจ้าขอที่บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างข้ามชาติข้ามภพจนถึงปัจจุบัน ขอถวายแด่องค์เทวดาพระศุกร์ ขอให้มงคลบุญนี้จงเป็นกำลังบุญที่หนุนนำให้ท่าน มีบารมีสูงยิ่งขึ้นไป และจงแผ่กำลังเทวานุภาพ มาคุ้มครองพิทักษ์รักษาประทานพรโชคลาภ นะครับ ให้กับข้าพเจ้าชื่ออะไรนะ คุณก็บอกชื่อท่านไป แล้วเสร็จแล้วคุณก็ขอพรได้เลย ก็จะประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตานะครับ เพราะดาวประจำตัวชาวราศีพฤษภเนี่ยเสิร์ชนะ ไม่ใช่เดินต่อแตะ เสิร์ชก็คือทำเร็วได้เร็ว ทำงานเร็วงานก็ได้เร็ว ทำหาเงินเร็วเงินก็ได้เร็วด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณอย่ารอช้าอยู่ใหญ่ ทำรีบทำได้แล้ว ประสบผลความสำเร็จแน่นอนนะครับ ในดวงชะตาของคุณต้องเร็วนะ ถ้าใครช้าเนี่ยคุณได้กินเหลือแต่กระดูกแน่นะครับ แต่ถ้าคุณทำเร็วคุณได้กินเนื้อเนื้อเลย ต่อมาเลยมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยพระจันทร์จะดับเนี่ยนะอยู่ที่ราศีเมษนะครับ ในวันที่ 12 พฤษภาคม 64 เวลา ตี 1:51 น.นะดับอยู่ที่ภพวินาศ เพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของความเสียหายต่างๆ อย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันในดวงชะตาของคุณนะ เพราะฉะนั้นทำอะไรโดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบนะครับ ระวังภัยทางน้ำนะ การตกน้ำตกท่านะครับ ในดวงชะตาโดยความไม่ประมาทนะ และพระจันทร์ก็จะเพ็ญ พระจันทร์จะเพ็ญเนี่ยอยู่ที่ราศีพิจิกนะในวันที่ 26 พฤษภาคม 64 เวลา 18:22 น.พระจันทร์เพ็ญเนี่ยก็อยู่ที่ภพปัตตนินะ เพราะฉะนั้นเพ็ญอยู่ที่ในเรื่องของความรักนะครับ คู่ครองคู่มิตรคู่สัญญาต่างๆ ถือว่าให้คุณแก่เจ้าชะตานะของชาวลัคนาราศีพฤษภโอเคนะ อันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ก็ขอให้ในแต่ละเดือนเดือนนี้และเดือนไหนๆก็แล้วแต่ให้คุณมีแต่ความสำเร็จมีโชคลาภมีเงินมีทองเข้ามานะครับพยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้เป็นการดีเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับ เพราะฉะนั้นกรรมของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ บางคนก็อาจจะเบา บางคนก็อาจจะหนักนะ บางคนก็อาจจะรวยมากเลยก็ได้นะ บางคนก็อาจจะค่อยเป็นค่อยไปนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าห่างการสวดมนต์อย่าห่างการปฏิบัติธรรมจะเป็นการดีนะครับ ถ้าคุณหวังในเรื่องของความร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง คุณจะต้องบริจาคทาน ทานเป็นหลักนะครับทำบุญตามกำลังของคุณ นะมีมากทำมาก มีน้อยทำน้อย ก็ถือว่าเป็นปกตินะในดวงชะตาของคุณ โอเคก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ